ป๊าป๊าร้อย คำว่า birthday ร้อยให้พี่เอ็มวันเกิดอายุครบ18 ปีอ่ะ
ไปอีกนิดนึง
อ่ะ พี่เอ็มมาช่วยป๊าหน่อยมาเร็วมาจับ
Happy
อ้าว
happy
birthday
ทำไมตัวนี้มันฟีบอ่ะ
แล้ว ฮะ
ทำไมตัวนี้มันฟีบอ่ะ
เป่าไม่เยอะเหรอ แล้วเป่าเข้าไปใหม่เพิ่มได้เหรอ ตัวดีไงตัวดีที่ป๊าบอกว่า ตัวดีมันเป่าไม่ได้อะ อ่ะเอาเอ็มร้อย เดี๋ยวเอาไปติดเลย
B I ค่อย M ค่อยขยับ M แล้วก็เลื่อนตัว B ออกไปให้มัน N มันยังไม่พอ B อย่างเงี้ยค่อยๆนะมันจะได้ไม่โขมันได้ไม่ขาดเพราะมันนิดเดียว M บ้าคมนะ M บ้าคม
ผมขนาดตกปลา
ตกปลาตัวใหญ่ๆได้เลย เพราะว่านี่มันเบาๆค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิด เพราะว่าเอ็นฟ้าเส้นใหญ่ ยิ่งไปตกปลาตอนนั้นยิ่งไปตกปลาตกปลาหมึกเอ็นไม่มีเส้นเล็กของซ้าย
ไปตกปลาไหม
ตอนนี้
บอยว่า
ไป ตอนนี้บ้านถามว่าจะไปก็ไป
โอเคได้ birthday อ้าวยกไปเลย
ถือไป
ไปยกไปเลย ยกไปเลย ช้างไปดูเปล่าช้างไปดูเปล่า
เบิร์ด ค่อยๆเลื่อน